สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มีขอเห่อวิดีโอให้ดูค่ะมาอวดเนอะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไปซื้ออะไรกันมาบ้างจำไม่ได้แล้วว่าขอเห่อครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่คิดว่านานพอสมควรนะคะวันนี้จะมาให้ดูของบางส่วนเนี่ยซื้อที่เมืองไทยนะคะแต่ว่าของบางส่วนเนี่ยสาลี่เนี่ยฝากคนดูซึ่งใจดีมากๆเลยนะคะถามสาลี่มาว่าสาลี่อยากได้อะไรบ้างนะก็เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมถึงฝากคนดูซื้อนะคะฝากคนดูของสาลี่ในหิ้วมาให้นะคะเพราะว่า เป็นของที่บริษัทชิปปิ้งเขาไม่รับขนส่งมานะคะอ่ะมาดูของที่ซื้อที่เมืองไทยกันก่อนเนอะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยถุงน่ารักเก๋กิ๊บอันนี้นะคะจาก Estee Lauder นะคะ สาลี่ไปซื้อมาตอนช่วงที่เขามีโปรโมชั่นซื้อรองพื้นหรือ base BB ครีมอะไรก็ได้แล้วก็จะแถมแปรงลงรองพื้นด้วยสาลี่เลือกซื้อตัวนี้นะคะสาลี่ได้ไซส์ขนาดทดลองมาลองใช้แล้วก็คือ Estee Lauder Double Wear Stay in Place นะคะตัวนี้เป็นรองพื้นที่อยู่ในตำนานของใครหลายๆคนนะคือจริงๆแล้วสาวหน้ามันทั้งหลายเนี่ยมาถามหาสาลี่ว่าพี่สาลี่อยากได้รองพื้นสำหรับคนหน้ามันบางเบาติดทนระหว่างวันเนี่ยเอาอะไรดีคือจะบอกไว้เลยว่าไอ้รองพื้นที่ติดทนนานกับบางเบาเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่ในขวดเดียวกันน่ะเข้าใจไหมเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนหน้ามันเราต้องดูว่าเราจะซื้อรองพื้นไปตอบโจทย์อะไรถ้าอยากจะตอบโจทย์เรื่องหน้ามันสลี่แนะนำอยู่แค่2ตัวคือ Revlon Color Stay กับตัวนี้นะคะ Estee Lauder Double Wear เนี่ยตอบโจทย์คนหน้ามันแต่ถ้าเกิดว่าจะไปพูดเรื่องบางเบาเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยมันอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยถ้าอยากให้บางเบาก็เหมือนที่บอกทุกครั้งนะคะใช้ฟองน้ำ Beauty Blender จุ่มน้ำซะแล้วก็มาลงมันก็จะบางขึ้นแล้วก็เบาขึ้นนะคะสีที่สาลี่ได้มาเนี่ยเป็นสีที่หาค่อนข้างยากเหมือนกันบางเคาน์เตอร์เนี่ยแทบจะไม่มีขายเลย เป็นสี 99 นะคะ Honey Bronze นะก็ลักษณะสีจะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเห็นขวดชัดๆเป็นแบบนี้นะคะเป็นขวดแก้วขุ่นๆแบบนี้แล้วก็เป็นหัวลักษณะคือต้องเปิดมาเทนะคะรู้สึกว่าเขาจะมีหัวปั๊มให้ซื้อมาใส่ด้วยแต่ว่าซารี่ก็โอเคอะเทได้นะคะตอนนี้ยังไม่อยากซื้อเสียตังค์ซื้อหัวปั๊มนะก็ซื้ออันนี้มานะคะถามว่ามันพอดีกับผิวหน้าไหมตอนที่ได้ไซส์ทดลองมาลองเนี่ยก็ได้สีนี้มาเหมือนกันนะ Honey Bronze เนี่ยแล้วก็ มันก็พอดีกับผิวหน้าตอนช่วงนั้นนะคะตอนช่วงนี้เนี่ยจะขาวกว่าผิวหน้าของสาลี่สักครึ่งเฉดแต่ว่าสาลี่เอามา mix กับพวกรองพื้นที่แบบอยู่ไม่ค่อยทนอย่างเช่น Tinted อย่างเช่น NARS อย่างเช่น อะไรก็ได้ที่มันไม่ค่อยทนอ่ะสาลี่ก็จะมา mix กันก็คือผสมกับตัวนี้มันก็จะทนมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้รองพื้นตัวนี้บางลงนะคะแล้วก็ มันช่วยให้รองพื้นตัวอื่นๆติดทนนานมากยิ่งขึ้นด้วย Estee Lauder Double Wear นะคะเขาดีจริงไม่งั้นเขาไม่ผลิตมาเรื่อยๆไม่รู้เป็น10 ปีแล้วมั้งตัวเนี้ยสาลี่ไม่แน่ใจแต่นานมากแล้วอะค่ะสาลี่ดูรีวิวตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้วมันก็มีไอ้ตัวนี้ขายแล้วอะค่ะทีนี้ตัวแปรงที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แปรงอันนี้เขาบอกว่าถ้าซื้อขายกันจริงๆอยู่ที่ราคา900 บาทนะคะให้มาในซองพลาสติกแบบดีแบบนี้แล้วก็ที่ซื้อเนี่ยเพราะแปรงเลยนะบอกตรงๆแปรงเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้ามทองอ่ะสวยหรูหราหรูหรามาเลยนะคะแล้วก็ตรงอันนี้จะเขียนว่าเป็น Foundation อีกด้านหนึ่งจะเขียนว่าเป็น Estee Lauder นะคะแล้วก็ แปรงขนดีขนดีนะคะแบบว่าขนแน่นแล้วก็สปริงตัวดีมากแต่ว่าถ้าเกิดมาใช้เป็นรองพื้นสาลี่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่ากว่าจะเกลี่ยทั้งหน้าเนี่ยมันคงใช้เวลานานสาลี่กะว่าจะเอาแปรงอันนี้มาทำเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาเกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะหรือไม่ก็เกลี่ยคอนซีลเลอร์ แบบหลุมใหญ่ๆสิวช่วงใหญ่ๆช่วงกรามอะไรพวกนี้นะคะหรือไม่ก็เข้าซอกคอนซีลเลอร์ตรงนี้คิดว่าน่าจะใช้ได้ดีสำหรับจุดนั้นมากกว่าที่จะมานั่งเกลี่ยรองพื้นทั้งหน้าเพราะมันคงจะใช้เวลานานพอสมควรเลยทีเดียวอ่ะ หมดละจาก Estee Lauder ทีนี้อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นตัวนี้ของ NARS นะคะของสาลี่หมดไปหลายเดือนเหมือนกันแล้วสาลี่ก็ใช้ของ Practice นะมันก็โอเคแต่ว่าพอสาลี่ซื้ออันนี้กลับมาใช้แล้วแบบ คิดถึงมากคือแบบ จำได้เลยว่าทำไมอายแชโดว์ของเรามันถึงอยู่ติดทนทนก็เพราะเจ้าตัวนี้แหละนะคะสาลี่ใช้อย่างอื่นเนี่ยไม่เคยทนเลยนะไม่เคยทนเท่าตัวนี้เลยเป็น NARS เดี๋ยวนะ Pro Prime Smudge Proof Eyeshadow Base นะคะมีตัวเดียวแหละที่หลอดขาวดำแบบนี้นะคะ เป็น Magical หลอดมากเลยนะคะแล้วก็อันนี้อยู่ที่ราคา 980 บาทอันนี้เนี่ยเป็น all time favorite เลยถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ลองแล้วแบบใครที่มีปัญหาในเรื่องของ eyeshadow ตกล่องนะต้องลองอันนี้เลยเพราะว่ามันช่วยได้จริงๆต่อให้คุณซื้อ eyeshadow แพงๆมาถ้าคุณไม่มีเบสที่ดีอ่ะมันก็อยู่ไม่ทนอ่ะนะอากาศบ้านเรามันยิ่งร้อนๆด้วยอ่ะโอเคของที่ซื้อที่เมืองไทยหมดแล้วนะคะทีนี้มาถึงของที่ไม่มีขายในเมืองไทยกันบ้างนะคะก็อันแรกเนี่ยฝาก TK ซื้อนะจะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ Hourglass Ambient Lighting Blush Palette นะคะคือสาลี่เนี่ยมี blush on อยู่แล้ว3สีแล้วก็มีซ้ำกับใน palette ตั้ง2สีแต่แบบอดใจไม่ได้พอเห็น TK swatch สีตรงกลางปุ๊บแล้วแบบ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ซื้อนะ ตัดใจว่าจะไม่ซื้อแล้ว แต่พอเห็น TK Swatch สีตรงกลางที่สาลี่กำลังพูดถึงก็คือสีนี้นะคะ สีตรงกลางเนี้ย คือพอเห็น TK Swatch ปุ๊บแล้วแบบไม่ได้ต้องมีนะคะ ก็จะเป็นสีนี้ออกสีส้มๆหน่อย คือสาลี่เนี่ยมีสีนี้ละ 2 สีนี้ละ นะ ที่ได้มาใน palette เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ตัวชมพูนี้เลยก็จะเป็น Luminous Flush นะคะ แล้วก็ Incandescent Electra ตัวนี้นะคะ อันกลางนี่นะ แล้วก็เป็น Mood Exposure ตัวนี้นะคะ ตอนได้มาสวยมาก แต่ว่าคือสาลี่งงนิดนึง เพราะว่าสาลี่มี Luminous Flush เนี่ย Luminous Flush ตัวจริงของสาลี่เป็นอย่างนี้ ชมพูจ๋าแบบนี้เลยเห็นปะเป็นชมพู สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ แต่ว่าใน palette อะเดี๋ยวนะ เป็นลักษณะแบบนี้ เฮ้ย สีมันไม่ค่อยใกล้เคียงกันอะสาลี่ไม่แน่ใจว่าสวอชออกมาแล้วจากใกล้เคียงกันหรือเปล่านะ คือดูจากใน palette เนี่ย รู้สึกว่าอันนี้ชมพูจะจ๋ากว่า และอันนี้ชมพูจะหม่นกว่าเนี่ย ยังไม่ได้สวอชเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจให้สาลี่มาสวอชให้ดูเนี่ย เดี๋ยวจะมาสวอชให้ดูว่ามันแบบ มันเหมือนกันไหม เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยสีจากตลับจริงอะ่ะ มันชมพูชัดกว่า เพื่อนๆลองดูเทียบกันใกล้ๆสาลี่ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะแบบ โฟกัสชัดไหมจับสีได้ชัดเจนไหม แต่ว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยววันหลังสาลี่มารีวิวแล้วก็มาสวอชให้ดูว่าเอ๊ะมันใช่สีเดียวกันไหมนะคะ อาจจะเป็นคนละสีหรือว่าอาจจะเป็นสีเดียวกัน เดี๋ยวอันนั้นค่อยมาดูในวิดีโออื่นละกัน ทีนี้มาถึงของที่สาลี่ฝากคนดูซึ่งใจดีมากๆเลยนะคะ ซื้อมาให้สาลี่ก็คือพวกยาทาเล็บต่างๆนะ เพราะว่าบริษัทชิปปิ้งที่สาลี่ใช้บริการอยู่เป็นประจำเนี่ยน้องมี่เนี่ยน้องมี่ยังไม่ ship ยาทาเล็บหรือว่าน้ำหอมนะคะ ก็เลยอยากได้ยาทาเล็บมากก็เลยฝากคนดูซื้อนะคะ ฝากเนี่ยตอนแรกเนี่ยฝากอันนี้เลยเป็นรุ่นเจลนะยาทาเล็บแบบเจลที่เมืองนอกก็จะดังมากทำออกมาแบบหลายยี่ห้อ แล้วก็หลายสีหลายแบบด้วย อันนี้เป็นตัว Sally Hansen นะคะ Miracle Gel อันนี้เป็น top coat ได้มาอยู่ 3 อัน ขวดดำๆเนี่ยค่ะ ขวดดำๆฝาขาวเนี่ยจะเป็น top coat นะคะ ลองดูว่าพอทาไปแล้วมันจะเป็นเจลไหม เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตกัน แล้วก็ได้มาอีก 2 สี สีชมพูหวานๆแบบนี้ นะคะ สีนูดกับสีชมพูแบบนี้ เชื่อไหมว่าสาลี่เนี่ยมีสียาทาเล็บเยอะมาก แต่ยังไม่เคยมีสีชมพูอ่อนแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ชื่อสีเดี๋ยวนะ ชื่อสี Pinky Promise ชื่อน่ารักมากเลย Pinky Promise นะคะ แล้วก็สีนี้เป็นสีที่ยากหายากมากๆเลย เพราะว่าในเว็บก็หมด จะต้องไปซื้อตามร้านตามหาตามร้านทั่วไปบางร้านก็หมดนะคะชื่อสีว่า Creme de la Creme สีเป็นสีอมนูดแบบนี้นะคะแบบขาวๆนูดนูดอะไรประมาณนี้นูดชมพูนะคะเดี๋ยวลองทาดูว่ามันจะเป็นยังไงสาลี่เห็นอันนี้แล้วนึกถึงแบบยาทาเล็บวันแต่งงานก็เลยแบบซื้อมานะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีขายที่เมืองไทยนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะเขียนแปะป้ายมาให้ด้วยน่ารักมากเลยสาลี่เห็นป่ะเพื่อนๆเห็นป่ะอันนี้คือของสาลี่ ยี่ห้อสาลี่ไม่ใช่ยี่ห้อ EOS นะคะเป็น EOS Lip Balm EOS ไข่แบบนี้นะคะได้มามันมี2แบบนะคะแบบแรกเนี่ยคืออยู่ในแพ็กเกจแบบนี้อีกแบบหนึ่งคือมันเคลือบพลาสติกหุ้มพลาสติกมาแบบนี้ค่ะไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะอันไหนของจริงของปลอมคือมันแล้วแต่ว่าไปซื้อที่ไหนร้านอะไรนะคะบางร้านเขาก็จะมาแบบแพ็กเกจแบบนี้บางร้านเขาก็จะแค่หุ้มพลาสติกอันนี้มาให้นะ มี2รุ่นด้วยกันอันนี้เนี่ยพอเห็นชื่อปุ๊บแล้วสาลี่ต้องซื้อเลยอันนี้คือกลิ่นวานิลามิ้นท์นะรู้กันอยู่ว่าเป็นคนชอบมิ้นท์นะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น coconut milk นะคือแบบสาลี่เป็นคนชอบกลิ่น coconut กลิ่นพวกมาริบูอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว หอมเลยเปิดมาด้านในถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หอมมากหอม coconut มากสาลี่ชอบใช้อันนี้ช่วงเช้าก่อนลง lip product ต่างๆอ่ะทีนี้มาดูของที่ได้จาก Sephora กันมั่งฝากซื้อของจาก Sephora ด้วยนะคะเป็นของยาทาเล็บแหละเพราะว่ายาทาเล็บเนี่ยอย่างที่อธิบายไปว่าบริษัทชิปปิ้งเขายังไม่ ship มาให้นะคะอันนี้ต้องฝากคนหิ้วมานะอันแรกเนี่ย <sighs> เป็นไงล่ะ ดูใกล้ๆก่อนเห็นไหม <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของ Depborah Lippmann นะคะก็เป็นยาทาเล็บที่โด่งดังมากในวงการฮอลลีวูดเพราะว่า คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะแต่รู้ว่าโด่งดังมากดาราฮอลลีวูดหลายคนก็จะใช้บริการยาทาเล็บยี่ห้อนี้เท่าที่จำได้เขาบอกว่ามันไม่มีสารเวลาที่สูดดมไปแล้วมันปลอดภัยต่อปอดของเราอันนั้นเป็นข้อมูลที่สาลี่เคยอ่านจำได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าสีสัน glitter อะไรอย่างเงี้ยมันสวยมันเล่นแสงกว่ายี่ห้ออื่นๆก็เลยอยากลองไม่เคยลองเลยแล้วทีนี้เขาจัดเซตที่ Sephora มาตัวนี้เลยเนี่ยทั้งเซตเนี่ยนะคะอยู่ที่ราคา55เหรียญเดี๋ยวสาลี่จะแกะกล่องมาให้ดู อันนี้จะเห็นสีชัดกว่าเนอะโอ้สวยมากแต่ละสีแบบมีเกือบจะแทบทุกโทนโทนนูดนะคะ glitter แดงเป็นม่วงเป็นโอ้โหทองอะไรอย่างเงี้ย55เหรียญเพื่อนๆก็ลองคูณ33ไปแล้วกันแล้วก็บวกภาษีอีกนิดหน่อยนะคะได้มาทั้งหมด9อันไซส์ขนาดนี้คิดว่าน่าจะใช้ได้นานเอ้ยอันนี้เป็นแบบตื่นเต้นมากพอเห็นปุ๊บแล้วแบบโอ้ สวยมากจริงๆนะคะยาทาเล็บอีกอันหนึ่งที่สาลี่ฝากซื้อก็จะเป็นยาทาเล็บอันนี้ของ Sephora นะคะเป็น Formula X อันนี้จริงๆ Formula X for Sephora เนี่ยเขามีหลายรุ่นด้วยกัน อันนี้เป็น Effect Top Coat นะคะ แล้วก็จะเป็นสี Turbulent นะคะ Turbulent เป็น Top Coat แบบที่มี glitter สีดำแล้วก็สีฟ้าสาลี่ว่ามันแปลกดีอะค่ะ ไม่เคยเห็น top coat แบบนี้ top coat สีดำแล้วก็สีฟ้า มีทั้ง glitter เล็กแล้วก็ glitter ใหญ่นะคะ แล้วก็ glitter ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหกเหลี่ยม อันเล็กก็จะเป็นหกเหลี่ยมเหมือนกัน ก็แปลกดีเลยสนใจซื้อมา อันนี้เนี่ยยาทาเล็บอันนี้อยู่ที่ 12 เหรียญ50 นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ อยากได้อยากลองก็จะเป็นตัวนี้ เป็นน้ำหอม Roller Ball อันนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ Elizabeth and James Nirvana เขาจะมีแบบทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ตัวกลางวันนี่ก็คือจะเป็น white ตัวกลางคืนนี่ก็จะเป็น black นะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูวิดีโอชาวต่างชาติมาทั้งปีเนี่ย จะรู้ได้เลยว่าน้ำหอมอันนี้เป็นน้ำหอมแห่งปีจริงๆ เพราะว่าแทบจะทุกวิดีโอเลยที่แบบพูดถึงเรื่องน้ำหอมก็จะพูดถึงเขา แต่ว่าสลี่ไม่แน่ใจว่าจะชอบหรือเปล่า ก็เลยซื้ออันนี้มาลองก่อนนะคะ เซตนี้เนี่ยก่อน tax อยู่ที่ 20 เหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไซส์แบบนี้ได้มา 2 อัน เป็น roller ball แบบนี้นะคะอ่ะ อย่างนี้นะ แต่ละอันเนี่ยจะอยู่ที่ 7 ml นะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในก็จะเป็น roller ball แบบนี้ อันนี้เป็นสีดำ จะบอกว่าถ้าให้เลือกระหว่าง 2 อันนะสลี่ชอบสีดำมากกว่านะคะ มันดูลึกลับอะไรอย่างเงี้ย มันดูกลิ่น spice มากกว่า ตัวนี้เนี่ยสีขาวเนี่ยจะเป็นกลิ่นดอกไม้ค่อนข้างชัด แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้ว่าสลี่ไม่ค่อยชอบดอกไม้สักเท่าไหร่ หลายๆคนบอกว่าใช้เดี่ยวๆก็หอมแล้ว แต่ว่าใช้คู่กันแบบฉีดคู่กันน่ะมันจะหอมมากยิ่งกว่า เดี๋ยวสลี่ลองใช้ดูว่าเป็นยังไงแล้วจะมาอัปเดต ถ้าเกิดว่ามันหอมมากจริงๆ อาจจะไปสอยไซส์ใหญ่มา แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ลองไซส์เล็กก่อนเป็นดี คู่นี้ 20 เหรียญก็ราคาประมาณ 600-700 ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ถัดมาอีกอย่างหนึ่งที่อยากลองมาก อยากลองมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เบก้า ตอนแรกเนี่ยเขามีไซส์ใหญ่เป็นไซส์ใหญ่ 40 เหรียญเลย แล้วทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะชอบหรือเปล่าไง แต่ว่าก็อยากลองนะคะ เป็น Becca Shimmering Skin Perfector สี Opal เขาทำไซส์นี้ออกมาขายนะคะ เป็นราคา 19 เหรียญ ก็เลยคิดว่าโอเค เราลองไซส์เล็กก่อน แล้วตัวนี้มันเป็นตัวไฮไลท์ เราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ใช้ทีละนิด ไซส์นี้ก็น่าจะอยู่ได้นาน ไซส์นี้เนี่ยอยู่ที่ 20 ml นะคะ แล้วก็ Becca เขาโด่งดังเรื่องนี้อยู่แล้ว ถ้าใครตามสาลี่มาสักพักก็จะรู้ว่าสาลี่ชื่นชอบแบรนด์นี้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น blush on ที่ได้มาเนี่ยก็ปลาบปลื้มมาก เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สาลี่ลองใช้แล้วนะคะ ถามว่าแตกต่างจากตัว Dior ที่เคยใช้ยังไง ตัว Dior เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าจะออกเป็นชมพูนิดๆ แต่ว่าอันนี้จะออกเป็นบรอนซ์นะคะ เป็น shimmer แบบบรอนซ์อ่ะ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทา เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม ความแตกต่างนะคะ รู้สึกว่าชอบอันนี้มากกว่า ชอบ Becca มากกว่า Dior อาจจะแบบเป็นตัว favorite อันใหม่ของสาลี่เลยก็ว่าได้ เพราะว่า ทาไปแล้วมันรู้สึกแบบ ธรรมชาติ ผิวชั้นบรอนซ์แบบว่าเกิดมาก็เป็นแบบนี้เลย อย่างนี้เลย ตื่นเช้ามาก็เป็นอย่างนี้เลย ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเนี่ย ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ เนื่องจากว่าสาลี่ฝากให้คนดูของสาลี่เนี่ยสั่งมาจากทาง Sephora นะคะ แล้วก็ใจดีมากเลย ส่งอันนี้มาให้สาลี่ด้วย เป็น เขาเรียกว่า sample ที่ได้จาก Sephora นะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็น Oil Caviar Oil Anti Aging นะคะ ไซส์ก็ไซส์แบบว่าไซส์ดีนะ เนี่ยเปิดมาไซส์ด้านในเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ แล้วก็อีก2ซองจะมาจากคลินิก แล้วก็อันนี้เป็น Soap and Glory นะคะ อันนี้หมดแล้วของที่สาลี่ฝากคนดูของสาลี่ซื้อนะคะ แต่ว่าพอเปิดกล่องมาแล้วแบบเห็นอันนี้แล้วแบบเฮ้ยตกใจมันคืออะไร ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มีป้ายติดมาด้วยว่าเป็นชื่อสาลี่แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้เนี่ยคือหวี ที่ใช้สำหรับหนีบผมอะค่ะ โอเคค่ะ แกะมาแล้วก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้หน้าตาประหลาดอะสาลี่ไม่เคยเห็น แต่พอเห็นรูปที่เขาทำเนี่ยกับทำให้ดูเป็นตัวอย่างอะก็รู้สึกร้องอ๋อขึ้นมาเลยอะคือแบบเวลาเราหนีบผมใช่ป่ะ แล้วเราก็ใช้อันเนี้ยหวีเข้าไปมันก็จะแบบตรงมากยิ่งขึ้นอะ <laughs> คือที่นู่นอะมันมีอะไรเล่นหลายๆอย่างน่าสนใจเนอะแปลกๆใหม่ๆ อันนี้เนี่ยมาจากแบรนด์ Goody นะคะสาลี่ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีแบรนด์ Goody ขายแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่ามี Product อันนี้ขายหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปลองดู ใครสนใจไปลองดูได้ที่เคาน์เตอร์ Goody เวลาหนีบผมอะก็ใช้นี้หนีบแล้วก็หวีไปหวีไปแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยโอเคนะ อันนี้ซื้อมาให้สาลี่ด้วย2อันนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ นอกจากจะแบบหิ้วของมาให้แล้วก็ยังมีของฝากเล็กๆน้อยๆมาให้สาลี่ขอบคุณจริงๆนะคะ ก็มีเท่านี้ขอเห่อะเล็กๆน้อยๆวันนี้หวังว่าคงจะถูกใจคนชอบวิดีโอขอเห่อะสาลี่รู้ เพราะสาลี่เองเนี่ยเป็นคนชอบดูวิดีโอขอเห่อะมากยิ่งช่วงนี้นะ VIB Sale เนี่ยสาลี่ไล่ดูแบบมีใครซื้ออะไรมาบ้าง VIB Sale ดูแบบ ตั้งแต่เช้ายันเย็นอะแบบเหมือนแบบฟีดเป็นอาหารเลยอะแบบนั้นเลยนะคะ บ้าแบบนั้นเลย ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะ หวังว่าคงจะชอบวิดีโอนี้ของสาลี่นะ ไปละเจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย